สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Lido นะครับหรือว่าเหรียญ LDO เนาะที่พื้นฐานค่อนข้างดี แล้วก็มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นในขณะนี้สำหรับพื้นฐานนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับราคาเลยนะฮะรวมถึงมีในเรื่องของ Luna Classic ที่ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้ราคาค่อนข้างแรงพุ่งขึ้นไป to the moon อยู่พอสมควร ตอนนี้มีการย่อบ้างบางส่วนก็ต้องรอดูว่าข่าวสารที่ผมนำมาแบ่งปันในวันนี้ จะส่งผลอะไรที่ดีต่อเหรียญ Luna Classic ได้บ้างหรือไม่นะครับ ก็คิดว่าข้อมูลต่างๆที่ได้รวบรวมมาเพื่อนๆน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับ โอเค อย่างเช่นเคยเนาะก่อนที่ไปดูการยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผม แล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของเหรียญ LDO หรือว่า Lido ก็เลยเรียกว่าเติบโตช่วงนี้ค่อนข้างพอสมควร โดยเฉพาะช่วงก่อนที่ The Merge หรือว่า Ethereum เปลี่ยนจาก Proof of Work กลายไปเป็น Proof of Stake เนี่ยเติบโตมาค่อนข้างแรงนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมซึ่งก็ต้องยอมรับว่าพื้นฐานค่อนข้างดีเนาะซึ่งถ้าเราดูนะครับข้อมูลจากทาง Dune Analytics นะครับผมตอนนี้ณขณะนี้เนาะจำนวนกว่า สี่ล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อยสิบเอ็ด Ethereum เนี่ย stake อยู่กับ Lido Protocol นะครับผมซึ่งกินส่วนแบ่งราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ eth ทั้งหมดในตลาดณขณะนี้นะครับผมที่เอาไป stake อยู่นะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องแล้วกันที่พื้นฐานค่อนข้างแข็งแกร่ง ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรที่ราคาไม่ค่อยจะลงเท่าไหร่นะครับกับกันในช่วงที่มีข่าว Proof of Stake เนี่ยก็ราคาปรับตัวค่อนค่อนข้างเยอะโอเค แต่ณขณะนี้ตลาดมันค่อนข้างไม่ค่อยจะดีนะมันก็แกว่งๆนิดหน่อยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวแล้วกันที่พื้นฐานแข็งแกร่งมากๆนะครับแต่ก็อย่างเช่นเคยนะว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนอะไรแต่อย่างใดนะครับซึ่งนับตั้งแต่ Ethereum เปลี่ยนจาก Proof of Work กลายเป็น Proof of Stake เนี่ยตอนนี้ Lido ก็ได้เงินมาราวๆ ห้าร้อยสาม Ethereum แล้วนะครับผมในเรื่องของตัว Reward ที่เขาได้นั่นแหละเนาะก็ถือว่าเป็นรายใหญ่อยู่พอสมควรเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเราดูในเรื่องของสัดส่วนนะครับของ Lido เรียกได้ว่าเติบโตพุ่งขึ้นมา ในณขณะนี้นะครับรวมถึงถ้าเราดูเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นๆนะ Lido คือสีเขียว นะครับผมเจ้าที่รองลงมาเนี่ยก็คือ Coinbase แล้วก็ Kraken นั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่า Coinbase ก่อนหน้านี้ก็ได้ออกในเรื่องของตัวแคมเปญใหม่เนาะที่ให้คนฝาก Ethereum ได้นั่นแหละเพื่อที่จะกินเงินปันผลนะครับเรียกได้ว่าเหมือนกับ Lido นั่นแหละเนาะแต่โอเค ค่า fee หรือว่าค่าธรรมเนียมของ Lido เนี่ย ถูกกว่านั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราดูค่าธรรมเนียมของ Lido สิบเปอร์เซ็นต์ จากผลตอบแทนที่ทำได้นะครับและ Coinbase น่าจะ สิบห้า หรือ ยี่สิบ ประมาณนี้ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะฮะแต่ก็ถือว่า Lido ถูกกว่าเยอะมากๆนั่นเองก็ส่วนอันนี้สุดท้ายแล้วแต่ละกันนะว่าคนจะใช้งานที่ไหนนะครับก็ถ้าต้องการใช้งานใน Centralized Exchange ก็ Coinbase อะไรแบบนี้เนาะหรือว่าถ้าคนต้องการที่จะใช้งาน Decentralized ก็ต้อง Lido นะครับผมก็ลองเข้าไปศึกษากันดูแล้วกันเนาะสำหรับคนที่เผื่อสนใจในเรื่องของการ stake เหรียญ eth ก็ถือว่าพื้นฐานค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่ในณขณะนี้นะครับทีนี้ถ้าเราดูในเรื่องของภาพรวมของ Lido กันบ้างนะครับก็ตั้งแต่ ยู เอส ดี ที depeg หรือว่าเกิดเหตุการณ์ Luna นั่นแหละ ก็เลยดูว่าเม็ดเงินหายไปค่อนข้างเยอะเนาะในในช่วงช่วงนั้นนะครับเพราะว่า Lido ก็ให้บริการในการ stake Luna ด้วยณขณะตอนนั้นนะครับผมซึ่งโอเค หลังจากที่มีเหตุเกิด crash ลงมาในช่วงนี้เนาะตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามีกระเตื้องขึ้นมาบ้างนะครับผมแล้วก็การที่สามารถ มีทางเลือกในการ stake ไว้อยู่บน layer สองได้แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นบ้างบางส่วนในขณะนี้แต่ก็โอเคยังไม่ได้ถึงเมื่อก่อนหรอกแต่ก็ถือว่ามีการงงหัวขึ้นมาบ้างแล้วนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Luna Classic กันบ้างนะครับก็ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ Tax เนาะหรือว่าการ burn หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่มี proposal ก่อนหน้านี้ออกมาแล้วก็ได้ทำให้เหรียญ Luna Classic เกิดความคึกคักขึ้นมา ก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้ก็ไลฟ์หรือว่าเริ่มแล้วนั่นเองนะหลายคนก็น่าจะรอกันมาสักระยะหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีแล้วกันที่ตอนนี้เริ่มใช้แล้วนะสำหรับการ burn Luna Classic ก็ต้องรอดูว่าการ go live ในครั้งนี้มันจะ sell the news อะไรหรือไม่นะครับผมอันนี้ผมไม่สามารถตอบได้นะในเรื่องของราคาผมมาเพียงแค่แจ้งข้อมูลข่าวสารเท่านั้นนะครับก็ถือว่า happy นะครับผม happy burn day นะครับผมสำหรับทาง Luna Classic Community นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของข่าวที่เกี่ยวกับ Exchange เจ้าดังอย่างทาง คริปโต ดอท คอม กันบ้างนะครับก็ล่าสุดประกาศ Official ออกมานะครับคนไลค์ค่อนข้างเยอะนะกว่า สี่พัน กว่าไลค์เลยนะฮะก็ได้ออกมาบอกนะว่าโอเค support ในเรื่องของการ burn Luna Classic นะครับผมซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนว่าการ burn ของ คริปโต ดอท คอม เนี่ยโอเค burn เฉพาะฝากเหรียญเข้าไปหรือว่าถอนเหรียญออกนะโอเคก็จะเป็นการ burn นั่นแหละเนาะแต่การเทรด เนี่ยจะไม่ได้ทำการ burn อะไรแต่อย่างใดนะครับผมซึ่งก็ต้องรอดูว่าข่าวข่าวนี้จะส่งผลอะไรต่อ Luna Classic หรือไม่นะครับก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปนะครับเพื่อนๆแต่อีกหนึ่ง Exchange ถือว่าอีกหนึ่งเจ้าดังเหมือนกันที่ชื่อว่า eToro นะครับผมล่าสุดก็ออกมาพูดถึงนะในเรื่องของ Off-chain burning นะครับหรือว่าการเผาเหรียญนั่นแหละซึ่งจะไม่ได้แค่การเผาในเรื่องของของการฝากอะไรแล้วนะครับผมจะเป็นการเผาจริงๆนะครับผมในในตัว Exchange เลยนะหรือว่าในตัวการเทรดนั่นแหละบน Exchange อย่าง eToro นะครับก็ต้องรอดูนะฮะว่าตัวเลขที่ออกมาถ้าถ้าใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย จะออกมาเป็นยังไงสำหรับ Exchange เจ้าเจ้านี้เขาบอกว่าเป็น Exchange แรกเลยนะที่ implement ในเรื่องของตัว Off-chain burning นะครับผมนะซึ่งก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปนะครับสำหรับแฟนๆ Luna Classic เนาะว่าโอเคการที่มีการ burn อะไรต่างๆหรือว่าก่อนหน้านี้ที่มีในเรื่องของการยื่นข้อเสนอ proposal ออกมาเนี่ยโอเคตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันจะส่งผลอะไรต่อราคาซึ่งก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่า Luna Classic ถือว่าโอเคมันลงแรงก่อนหน้านี้มันลงแรงแล้วมันก็ขึ้นแรงแล้วมันก็ลงแรงยังไงก็ก็ ขอให้โชคดีนะครับผมแล้วก็ ลงทุนในสิ่งที่เราเสียได้นะ มันมีขึ้น มันก็มีลงยังไงก็เตือนด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ความหวังดีนะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เกี่ยวกับ Luna Classic นะครับ ซึ่งล่าสุดอีกหนึ่งทีมเนาะที่ชื่อว่า Terrac Vita นะครับ เขาจะว่าน่าจะเป็นทีมที่เป็นเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มหนึ่งแล้วกันที่คอยมาช่วยเหลือในเรื่องของตัว Terra Classic นะครับ หรือว่าเป็น community กลุ่มกลุ่มหนึ่งนั่นแหละเนาะที่คอยจะ drive ตัว Terra Classic นั่นเองนะครับ ล่าสุดก็ได้เปิดในเรื่องของตัว partner นะครับผมกับทางเป็นน่าจะเป็นทีมที่ทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมชื่อว่า High Stake นะ High Stake นะครับก็ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่ง partner จากทางสวิตเซอร์แลนด์ที่มา run node นะครับผม ของตัว Terra Classic นั่นเอง ซึ่งเขาก็บอกนะว่าโอเคก็เหมือนแบบให้ community ช่วยกันไป delegate นะหรือว่าฝากเหรียญไปใน node อันนี้นี่แหละนะครับผมซึ่งโอเค เงินที่ได้มาหรือว่า reward ที่ได้มาเนี่ยเขาก็จะเหมือนเป็นในเรื่องของตัว funding หรือว่าเป็นกองทุนละกัน ที่จะเอาไว้ช่วยเหลือ development activity นะครับหรือว่าช่วยเหลือ developer หรือว่าโปรเจกต์ต่างๆ ที่จะมาอยู่บน Terra Classic ซึ่งต้องยอมรับว่าโอเค ในระยะยาวๆเนี่ย Terra Classic มันมันจะเกิดได้มันก็จะต้องมีพื้นฐานด้วยนะโอเค ในเรื่องของความ hype มันก็มีด้วยแหละ แต่หมายถึงว่าระยะยาวๆที่มันจะไปต่อได้ ผมก็คิดว่าพื้นฐานมันก็ต้องมีอะไรที่พัฒนาเพิ่มมากขึ้น ดูอย่างชิบะก็ได้นะครับชิบะตอนแรกมาเป็นมีมเลยถูกต้องไหมเป็นมีมเลย แต่ชิบะไม่ได้หยุดแค่มีมมีในเรื่องของ layer สองมีในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที ก็คือมีสิ่งต่างๆ ที่ทำให้แฟนๆ ได้มีลุ้นน่ะหรือว่ามีแรงจูงใจอะไรบางอย่างที่ทำให้คนเฮ้ย ไม่ได้หยุดนิ่งนะ หรือว่าให้คนมีแรงจูงใจในการถือนั่นแหละนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูว่า ตัว funding นี้หรือว่ากรุ๊ปกรุ๊ปเนี้ย Terrac Vita เนี่ย จะทำได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้ยังไงอย่าลืมกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ สามารถได้สั่งซื้อกาแฟให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางดีๆในการ support ทีมงาน Crypto Dog เงินเดือนต่างๆนะครับขอบคุณมากเลยในการ support กันเสมอนะรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการดูในเรื่องของตัวเนื้อหาพิเศษ ข้อมูลแปลข้อมูล research ต่างๆ ก็กดดูในเรื่องของตัวเนื้อหาพิเศษตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แล้วก็กดเข้าไปดูที่แท็บ Community ตรงนี้นะครับผมก็จะมีข้อมูลต่างๆที่ผม รวบรวมกันเอาไว้ให้นะครับ ซึ่งล่าสุดก็ได้โพสต์ในเรื่องของตัวเครอีกหนึ่งเหรียญสัญชาติเกาหลีเอาไว้ก็คิดว่าจะชอบ แล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ